สวัสดีครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ในยุคที่เศรษฐกิจย่ำแย่ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อลุงชานนท์ชายวัยเกษียณผู้เคยมีอาชีพเป็นช่างไฟมาก่อน ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาจังหวัดชุมพร เพื่อกลับไปใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณ วันหนึ่ง ลุงชานนท์ได้นำเงินเก็บจากการทำงานมาต่อเรือตังเกขนาด เก้าจุดเก้า ตันกอส ซึ่งเป็นเรือประมงพื้นบ้าน เนื่องจากในวัยเด็กลุงชานนท์เคยออกหาปลากับพ่อ ก่อนที่จะไปทำงานกับการไฟฟ้า ลุงชานนท์คิดว่าจะนำอาชีพเก่าของครอบครัวมาทำอีกครั้ง วันหนึ่ง ลุงชานนท์คิดจะนำไฟฟ้าใช้หาปลาด้วย เลยประดิษฐ์เครื่องช็อตไฟฟ้าขึ้นมา และได้ไปขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เป็นทหารเก่า เลยได้วิธีระเบิดมาด้วย และครั้งนั้นลุงชานนท์ก็ได้นำอุปกรณ์ทั้งสองอย่างไปทดลองในการจับปลา
เฮ้ย ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะคราวหน้าจับได้เยอะอีกก็ไปขายอีกโอ้ยโอ้ยได้เยอะอีกแล้วเว้ย กลับดีกว่า
อ้าวสวัสดีครับลุง โอ้ยปลาเยอะจังขายผมเป้าผมรับซื้อนะทำแพปลาอยู่ให้ราคาดีด้วยอันนี้นามบัตร
อ้าวพอดีแล้วครับเสี่ยผมจะเอาปลาไปขายพอดีอ่ะขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไปก่อนนะสวัสดีครับ
และแล้ว แต่ละวันแต่ละวันลุงชานนท์ก็ได้นำปลาที่ได้ไปขายให้กับเสี่ยออม จนกระทั่งวันหนึ่ง อาม เด็กฝึกงานรูปหล่อของกรมประมง เป็นหลานของลุงชานนท์ได้กลับไปฝึกงานแถวบ้านพอดี
ลุงลุงชนนท์สวัสดีครับ
สวัสดี เอาไอ้อาม ไปเจอตั้งนานโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ลุงแต่งตัวไปไหนเนี่ย
เอาปลาไปส่ง
ไหนก็ลุงโอ้ลุง ปลาเยอะขนาดนี้จับมาไงเนี่ย
ดูนี่เคล็ดลับของลุงอ่ะ
อะไรอะลุง
เป็นช็อตไฟฟ้ากับระเบิดไง
เฮ้ยลุง นี่มันผิดกฎหมายนะ
ผิดเพิดอะไรมันภูมิปัญญาชาวบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต็มเต็มเลยลุงลุงรู้เปล่าตามพรกการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยและที่แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา หกสิบ มีระบุไว้ว่าห้ามใช้กระแสไฟฟ้าในการทำประมงและห้ามใช้ระเบิดในการจับสัตว์น้ำและในมาตรา หกสิบเอ็ด มีระบุไว้ว่าห้ามมีให้ผู้ใดมีไว้ครอบครองในการค้าซึ่งสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์ตามกฎหมายข้อแรกเลยนะลุงยังไม่หมดนะลุงไอ้โทษมาตรา หกสิบ เนี่ยเขาปรับ สองแสน ถึง หนึ่งล้านบาทเลยนะลุงหรือปรับจำนวนห้าเท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่จับได้แล้วแต่จะมากกว่าอันไหนมากกว่าเขาก็ปรับอันนั้นนะลุงเช่นจากที่ลุงจับปลาแล้วขายอะไรอย่างเช่นลุงขายได้ สองพัน บาทก็คูณห้าเท่าเท่ากับ หมื่น แต่เขาปรับ สองแสน นะลุงเพราะยังไงมันก็สูงกว่าส่วนโทษมาตรา หกสิบเอ็ด เขาก็ปรับ หมื่น หรือคูณห้าเท่าของราคาสัตว์น้ำที่ลุงจับมานี่แหละมันก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้แล้วเสี่ยออมเขารู้ไหมว่าลุงเอาปลาที่ได้เนี่ยมาจากการทำประมงผิดกฎหมายแล้วไปขายให้ถ้ารู้แล้วก็ยังรับซื้อไว้เพื่อขายต่อก็ผิดนะลุงถูกปรับอาเลยนะ
ตายตายตาย แล้วจะเอาไงดีวะเนี่ย
ลุงก็แค่เลิกใช้อุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็ไปใช้อุปกรณ์อย่างอื่นที่ชาวบ้านเขาใช้กันเลยลุง
อ๋อขอบใจมากเลยอามที่มาเตือนล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับลุงแค่นี้ผมช่วยได้ครับ
ครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ ละครเรื่องลุงชานนท์สำหรับผู้ชมท่านใดมีความสนใจในกฎหมายด้านการประมงที่พวกเรานำมาเสนอ หรือกฎหมายข้ออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการประมง สามารถไปดูได้ที่กองกฎหมายประมงตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ